Week นี้ที่เราบันทึกเทปกันเนี่ยมัน week ที่ 3 ของการแข่งขันแล้ว สถานการณ์โควิดนี่มันพีคจริงๆ แล้วให้เด็กเอาคลิปกลับไป มีสัญญาต่อกันว่าต้องกักตัว แล้วก็ต้องซ้อม ต้องเข้มแข็ง ต้องออกกำลังกาย ต้องดูแลตัวเอง ถ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณเต้นไม่ได้ ไม่ต่อเนื่อง ไม่แข็งแรง คุณก็จะตกรอบ
พยายามซ้อมให้มันเต็มที่ที่สุดให้แรงมันกลับมาครับตั้งแต่แบบ3 เดือนที่แล้วจนถึงตอนนี้ครับผมก็พยายามฝึกหนักมาตลอดฝึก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 ให้ตัวเองพัฒนาขึ้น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 ไปอีก
ข้อดีก็คือเราก็จะมีเวลาพัฒนาตัวเองมากขึ้น เรื่องท่าอะไรเงี้ยเราก็ซ้อมที่บ้านแบบเต็มที่เลย แต่ข้อเสียคือ blocking คือจากที่เราแบบอยู่กับเพื่อนดีๆ เราก็จะต้องมาเต้นคนเดียวเราก็จะมีการงงเกิดขึ้น แล้วกว่าจะมาจูนกันติดอ่ะมันค่อนข้างยากเลยค่ะ ประมาณ2วันถึงจะ กลับมาเป็นที่เป็นทางเหมือนเดิม
ช่วงที่พักไปค่ะ หนูก็มีออกกำลังกายแล้วก็ฝึกซ้อมอยู่บ้าน ก็เต้นหน้ากระจกร้องเพลงหน้ากระจกเลยค่ะ
ฝึกร้องฝึกเต้นแต่ว่ามันก็จะลำบากแบบว่าไม่มีใครมาดูท่าให้เราร้องผิดนะร้องเพี้ยนตรงนี้ต้องแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามซึมซับด้วยการฟังเพลงต้นฉบับซึมซับไปเรื่อยๆว่ามันต้องร้องอย่างนี้ feeling มันต้องเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะ
พอได้กลับมาเจอเด็กอีกทีหนึ่งรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ได้ทิ้งเขาก็มีการซ้อมมีการกลับมายังเหมือนเดิมที่หายไปคือไม่ได้หายไปเลยอ่ะ
ตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่ามันดูยิ่งใหญ่ครับมันก็เลยตื่นเต้นแต่ว่าพอขึ้นเวทีจริงกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ทำเต็มที่ครับความตื่นเต้นก็จะค่อยๆลดลงลดลง
กลับเข้ามาบ้านใหม่ก็คือครูเปลี่ยนแบบ pattern เปลี่ยนท่าเต้นใหม่หมดเลยครับก็คือต้องซ้อมภายใน2วันวันศุกร์คือ run through แล้วก็วันนี้คือวันจริงนะครับรู้สึกเหนื่อยนะครับแต่ก็ เต็มที่ครับ
ซ้อมหนักมากฮะปวดตัวนอนไม่ได้เลย ต้องตื่นตั้งแต่แบบ6 โมงมาออกกำลังกาย7 โมงกินข้าว8 โมงเริ่มซ้อมแล้วก็รันจนถึงตอนเย็น3 ทุ่มเสร็จแล้วก็กลับมานอนยอมใจ สัปดาห์นี้ยอมจริงๆฮะ
หายใจไม่ทันเลยค่ะแบบโอ้โหจะตายพี่มันแบบสุดอะสุดจริงแต่ครูเขาก็แบบว่าให้ยกแขนขึ้นเพื่อหายใจอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ซ้อมรันหลายๆรอบหลายๆรอบให้ร่างกายปรับตัวได้อะไรเงี้ยค่ะ
มาดูมาดู ดูมาดูให้ชิดขยับเข้ามา นี้ซูมมาซูมใกล้ๆ
เด็กบางคนตอนที่เราดูวิ่ง1วิ่ง2ยังเห็นอ่อนๆอยู่ยังเต้นไม่ค่อยได้ร้องไม่ค่อยได้แต่ทำไมเพิ่งกลับมาวันที่15พอมาประกวดวันที่18ถึงเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนนั่นก็แสดงว่าเด็กของเราเนี่ยปฏิบัติตามคำที่เราบอกไปว่าต้องไปซ้อมต้องเข้มแข็งต้องออกกำลังกายต้องดูแลตัวเองเด็กได้แสดงความรับผิดชอบมีวินัยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากเลย
ถ้าซ้อมโอเค มันยังไม่ต้องใส่เต็มมากแต่จะมีช่วงหลังๆที่แบบว่าต้องซ้อมแบบพีคๆแล้วอันนั้นโคตรเหนื่อยเลย
มันร้องด้วยค่ะมันก็ต้องเต้นด้วยมันก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษแล้วยิ่งเป็นเพลงเร็วอะค่ะมันจะแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบโหใจจะขาดเลยค่ะเวลาแบบกว่าจะจบเพลงเงี้ย
เพราะว่ามันจะต้องร้องด้วยแล้วก็เต้นด้วยซึ่งมันจัดแบบว่าลมหายใจยากค่ะ
พอประมาณกลางๆเพลงอย่างเงี้ยค่ะจนไปถึงท้ายๆแรงเราจะตกเราจะเหนื่อยแบบหอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไมค์ก็อยู่แบบกระไปแล้วมันจะได้ยินเสียงแบบ หายใจอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องใช้เสียงหลบแบบ ขณะที่เรากำลังเต้นอย่างแรงๆเนี่ยครับมันก็ต้องคุมเสียงไปด้วยซึ่งมันยากครับ
เวลาเราแสดงใช่ไหมคะ energy เราก็จะเยอะเยอะมากเราก็ไม่สามารถคุมเสียงได้มันเกินไปมันสนุกเกินไปมันก็อาจจะหลุดมันก็ต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีค่ะ
มาจีบอย่างเงี้ยมัน old school don't have to do อย่าให้ดอกไม้
หนูว่าดีขึ้นจากตอนแรกเยอะมากเลยค่ะ
ดีขึ้นยังไง
แบบตอนแรกหนูก็จะเต้นไม่ค่อยได้พอมาลูกทุ่งก็เริ่มมีการร้องการเต้นเพิ่มขึ้นถ้าเราจะมารอแต่ week 3ก็ไม่ได้มันต้องหาประสบการณ์จาก week 1ว่าเราเคยพลาดตรงไหนแล้วก็เอามาปรับกับ week 3ได้อะไรอย่างเงี้ย
มาละวะอย่ามีความรักก็มาสิมามาสิมาอยู่ตัวคนเดียว
เราจะต้องใช้สายตาแล้วก็แบบเขาเรียกว่าพลังกายภาพออกมาให้แบบคนดูรู้สึกครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมมากแล้วก็น่าจะกับเพื่อนหลายๆคนด้วยเพราะว่าการที่จะร้องจะเต้นออกมาให้คนดูรู้สึกได้มันน่าจะเป็นอะไรที่ยากพอสมควรเลยครับ
เขาร้องมาตั้งแต่เกิดละเต้นแรงเต้นกาวมาตั้งแต่เด็กละเพราะฉะนั้นทำไมถึงจะไม่ใส่กิจกรรมที่เด็กสนใจไว้ให้เด็กเลือกความสนุกมันก็จะช่วยให้ชีวิตเนี่ยมีความฉลาดทางอารมณ์มันต้องมีเรื่องของอารมณ์เรื่องของความสนุกความสุขอยู่กับคนที่ชอบสิ่งเดียวกันรักสิ่งเดียวกันนั่นก็คือการร้องการเต้น
พอผมเริ่มเต้นได้จากตอนแรกที่เต้นไม่ได้เลยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออดีขึ้นนะแล้วเรารู้สึกแบบเรารู้สึกมีกำลังใจแล้วแบบจากตอนแรกที่คิดว่าเป็นตัวถ่วงทีมตอนนี้คิดว่าทุกคนยอมรับผมผมก็เลยรู้สึกว่าต้องทำให้ดีที่สุด
พอรู้ว่าตัวเองพัฒนาขึ้นค่ะ แล้วก็ครูหลายคนบอกว่าดีขึ้น หนูก็เลยมีความมั่นใจขึ้น แล้วก็ทุกอย่างที่แบบว่าหนูกังวลหรือเครียดอะไรแต่ก่อนนะคะ คือมันไม่มีแล้ว
พยายามฮิวตัวเองกับเพื่อนในทีมเนี้ยค่ะพยายามพากันดึงอารมณ์ของทุกคนในทีมให้มันแบบมีความสุขก่อนขึ้นเวทีเนี้ยค่ะ
กลุ่มหนูเหมือนจะเป็นคนที่แบบ พลังเยอะกันมากๆอะค่ะเลยเหมือนแบบเราก็เลยจะช่วยกันดันตลอดว่าแบบว่าเราต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนเพิ่มกำลังใจให้มากขึ้นด้วยใช่ค่ะ
เวลามีกันนั้นมันคือที่สุด It's so good มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก It's so nice
พี่ได้เห็นความสนุกที่มันเกิดขึ้นจากข้างในของน้องๆทุกคน มันเป็นเพลงที่พี่รู้สึกว่าเรา enjoy กับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเวลาอยู่บนเวทีนะ ทุกคนคือทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก
ที่ชินชินวุฒิเขาชมเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะ เพราะเขาเนี่ยไปคัดเลือกเด็กมาจากต่างจังหวัด แล้วเขาเห็นตั้งแต่รอบแรกว่า เอ๊ะตอนนั้นมันยังล้มลุกคลุกคลานอยู่เลย แล้วพอเข้าบ้านมันแสดงออกได้มี inner มี feeling เนี่ยมันก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นเพราะเด็กเพราะตัวเด็กเอง เพราะฉะนั้นชินเขาต้องชื่นชมเด็กที่มีความพยายาม คือเขายอมรับ
อยู่ที่จังหวัดผมใช่ไหมครับผมก็จะแข่งเต้นผมก็จะซ้อมแต่ว่าพอมาอยู่เนี่ยมันจะคนละ feel คนละบรรยากาศเลยเพราะว่าเห็นเพื่อนที่แบบว่าได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้หรือว่าเพื่อนที่เก่งตรงนี้ไม่เก่งตรงนี้อะไรเงี้ยครับเราจะเห็นแบบรวมกันหมดเลยเราจะรู้สึกว่าแบบมัน enjoy ครูด้วยครับครูที่สอนด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะพร้อมที่พัฒนาเราไปเรื่อยๆครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน สนุกมากครับมันสนุกมากจริงๆ
ก็ส่วนใหญ่ลองถามพี่ๆอะค่ะพี่ๆก็จะบอกว่าเราโอเคแล้วนะเราดีแล้วแต่ว่าเราอาจจะเป็นที่ตัวเราเองที่เรากังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราไปปรึกษาแล้วเขาแนะนำเรามามันทำให้เราเข้าใจใช่ค่ะแล้วก็ ปลดล็อกในสิ่งที่เรายังค้างคาอยู่ในใจยังไม่เข้าใจกับมันเนี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
คุณครูทุกคนนะคะคือแบบเขาแบบว่าเขาเหมือนเป็นเพื่อนเราคนนึงแบบเขาพูดกับเราตรงๆว่าอันไหนที่ดีสำหรับเราอันไหนเราต้องปรับ บางทีท้อนะคะท้อมากเขาก็เติมไฟให้เราแบบมีไฟกลับมาฮึบให้มาทำมันนะคะ
พวกหนูอ่ะนอกจากจะเป็น To be number one idol ของป้าแล้ว หนูยังเป็น To be number one idol ของคนทั้งประเทศ คนของจังหวัด ทุกคนที่เขาส่งหนูเข้ามาน่ะ แล้วหนูได้รับคัดเลือกเข้ามา 40 คนของประเทศเนี่ย มันสุดยอดแล้ว ไม่มีใครเอาอันนี้ไปจากเราได้ ทุกคนโชคดีนะคะ
อยากทำให้แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ เหมือนว่า เหมือนว่าทางที่บ้านนะคะเขาค่อนข้างที่จะ คาดหวังแต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามาเอาประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูอาจจะ เป็นเพราะหนูเองที่ไม่ได้ซ้อมหนักเท่าเมื่อก่อนก็เลยกลัวว่าทางที่บ้านจะผิดหวังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาภูมิใจที่ วันหนึ่งหนูเคยมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เคยพูดคำหนึ่งว่าแบบอินไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจได้เลย หนูแบบมาถึงตรงนี้ก็อยากให้แม่แบบภูมิใจอยากให้แม่เห็นว่าหนูทำได้อะไรอย่างเงี้ย
แม้ว่าเราจะพูดว่าอนาคตหนูยังมีอีกเยอะแยะยังจะก้าวไปได้อีกวันนี้ไม่ได้แปลว่าอะไรทั้งนั้นโดยเฉพาะการที่เขาเป็น To be number one idol เนี่ยเขาเป็นแล้วแต่หนทางข้างหน้าที่เขาอยากจะก้าวต่อไปเนี่ยถ้าเขาชอบเขาจะต้องไปแสวงหาเพิ่มเติมเขาจะต้องไปฝึกเขาจะต้องก้าวต่อไปให้ได้ถ้าเขาชอบและหลายคนก็ประสบความสำเร็จแต่น้องยังเด็กเกินไปยังคิดข้ามวันนี้ไปไม่ได้ความรู้สึกวันนี้มันจึงท่วมท้นว่าความเสียใจมาก่อนความผิดหวังมาก่อนเราก็คงต้องคุยต้องปลอบกันต่อไป
ทุกคนสามารถเก่งขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าต้นทุนเราจะมีไม่เท่ากันแต่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ครับไม่ว่าจะร้องเพลงไม่เก่งก็สามารถร้องเพลงให้เก่งได้ครับถ้าเราขยันฝึกฝนตลอดครับ
เราต้องไม่โทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้เราคงเป็นอย่างนี้ไม่ได้หรอกเราคงเป็นไอดอลไม่ได้หรอกเพราะว่าเราร้องไม่เก่งเราเต้นไม่เก่งเราต้อง active ตัวเองให้ฝึกฝนเยอะๆครับ
ก็จะพยายามคิดกับตัวเองว่า หนูอ่ะเป็นตัวของตัวเองมันดีอยู่แล้วค่ะต่อให้จะไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นไม่ได้ร้องเพลงเก่งเหมือนคนอื่นแต่หนูก็ ยังเต้นได้ยังร้องได้ในแบบที่หนูเป็น
อย่าเพิ่งท้อ ให้สู้ต่อไปมันฝึกฝนเยอะๆค่ะแบบหนูเชื่อว่าสักวันต้องทำได้ถ้าเราขยันถ้าเราอดทนเราทำได้แน่นอนค่ะ
พี่ๆที่นี่ใจดีมากๆเขาเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของหนูเลยหนูก็จะพยายามอยู่กับพวกพี่เขาให้มากที่สุดแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะ